เพื่อนๆครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว ที่เดินทางไปเที่ยวทางภาคเหนือ เรื่องนี้ผ่านมา10 กว่าปีแล้ว ซึ่งคุณเจนที่ร่วมเดินทางไปกับคณะท่องเที่ยวด้วย เขาได้เล่าให้คุณปอนฟังว่า ขณะที่จะเดินทางไปเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ในวันนั้น รถทัวร์ออกเดินทางจากกรุงเทพในตอนหัวค่ำราวๆ2 ทุ่มกว่า บรรยากาศภายในรถก่อนออกเดินทางก็เป็นไปตามปกติของการเดินทางไปเที่ยวครับ ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน รถทัวร์ได้วิ่งผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วครับ เสียงหัวเราะและการพูดคุยก็ลดลง เพราะว่าบางคนง่วงนอนก็หลับไป บางคนไม่หลับก็นั่งชมวิวในความมืดสลับแสงไฟภายนอกรถทำให้ภายในรถเงียบลง และขณะนั้นที่รถทัวร์วิ่งไปเรื่อยๆ สองข้างทางมืดไม่มีแสงไฟ พอช่วงนั้นสองข้างทางเต็มไปด้วยภูเขา ไม่มีบ้านผู้คนอาศัยอยู่ คุณเจนที่นั่งมองวิวอยู่นั้น เธอต้องสะดุ้งอย่างสุดขีด เพราะว่าเธอได้เห็นว่ามีคนเดินตัดหน้ารถแต่ไม่พ้น และได้ยินเสียงรถทัวร์ชนอย่างแรงเสียงดังมาก ขณะที่รถกำลังวิ่ง แต่คุณเจนสงสัยว่าทำไมคนขับรถทัวร์หรือคนในรถทำไมไม่ได้ยินเสียง หรือไม่รู้สึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย ตอนนั้นอาการของเธอตัวสั่น เธอทำอะไรไม่ถูก หลังจากรถทัวร์ขับผ่านไปได้สักพัก เธอเห็นหญิงสาว ใส่ชุดสีขาว กระโปรงยาว เดินคอเอียงห้อยมาติดบ่า เดินมาจากหน้ารถ ระหว่างเบาะนั่งของผู้โดยสาร แล้วเดินผ่านเบาะที่เธอนั่งไปข้างหลังรถอย่างรวดเร็วทำให้เธอขนลุกมากทำอะไรไม่ถูก เธอจึงกรีดร้องเสียงดัง เธอเห็นว่าคณะท่องเที่ยวที่มาด้วยกัน ไม่มีใครใส่ชุดสีขาว กระโปรงยาว อย่างที่เธอเห็นอยู่ทำให้เพื่อนที่นั่งมาข้างๆ และนักท่องเที่ยวที่อยู่ในรถ ตกใจกันทั้งคันว่าเกิดอะไรขึ้น เธอได้บอกเพื่อนและนักท่องเที่ยวฟังว่า เธอเห็นผู้หญิงอยู่ข้างทาง และวิ่งตัดหน้ารถ ปรากฏว่ารถก็เกิดสะดุดเหมือนชนอะไรบางอย่าง คงคิดว่ารถเกิดอุบัติเหตุ ขณะนั้นคนขับรถก็ขับรถไปเรื่อยๆ ยังไม่รู้ว่าบนรถเกิดอะไรขึ้น มีผู้โดยสารคนหนึ่งเดินไปบอกพนักงานขับรถว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นบนรถ สักพักพนักงานขับรถได้จอดรถข้างทาง แล้วเปิดไฟในรถให้สว่าง เพื่อไม่ให้เกิดความกลัว ระหว่างที่ทุกคนพยายามทำใจให้สงบและเงียบเสียงลงนั้น ปรากฏว่าไฟในรถดับลง เกิดความมืดสนิท และยังมีเสียงลมวิวๆผ่านกระจกมาอีกทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่กรีดร้องดังลั่นรถ บรรยากาศที่น่ากลัวอยู่แล้ว ก็เพิ่มความน่ากลัวขึ้นอีก พนักงานขับรถได้เปิดไฟฉาย และตรวจสอบดูรอบๆรถ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติ พนักงานขับรถได้ปลอบใจว่าไม่มีอะไรนะ ให้ทุกคนมีสติ แต่แล้วความกลัวก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เมื่อไฟในห้องโดยสารกลับติดขึ้นมาอีก และครั้งนี้มีบางคนบอกว่าได้เห็นหญิงสาวในชุดขาว ผมยาว ปรากฏตัวอยู่ด้านเบาะหลังของรถทัวร์ และหญิงสาวนั้นเหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่าง และไม่ได้พูดอะไร เธอส่งสายตาด้วยความเศร้าออกมา และเดินตามทางมาจากเบาะหลัง มาถึงเบาะหน้า แล้วเหมือนจะหายไปทางประตูทางขึ้นด้านหน้าของรถทัวร์ นักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นที่มองเห็น เขาจึงบอกให้พนักงานขับรถ เปิดประตูรถ เพื่อที่จะลงจากรถ เนื่องจากเขาทนความกลัวไม่ได้ครับ สถานการณ์ตอนนั้นแย่ขึ้นอีก ทุกคนเงียบสนิท พนักงานขับรถ จึงเปิดประตูรถ และทุกคนได้เดินลงจากรถ ท่ามกลางความมืด บรรยากาศรอบรถด้านล่าง ทุกอย่างดูเงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง หรือเสียงอะไร ขณะนั้นมืดสนิท สุดท้ายพนักงานขับรถตัดสินใจ ให้ทุกคนขึ้นรถอีกครั้ง เพื่อที่จะไปดูจุดเกิดเหตุที่คุณเจนเห็นรถชนหญิงสาวในชุดสีขาวนั้น ว่ามีร่องรอยหรือหลักฐานการชนหรือเปล่าทำไมหญิงสาวนั้นจึงตามมาบนรถได้ และเมื่อไปถึงจุดเกิดเหตุทุกคนได้ลงจากรถอีกครั้ง บริเวณนั้นเป็นทางโค้ง มีป่าอยู่สองข้างทาง และมืดสนิท พนักงานขับรถจึงเปิดไฟรถทั้งหมด เพื่อให้มองเห็นรอบๆรถ สักพักปรากฏว่าคณะท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง เดินมาด้วยอาการตื่นตระหนก คณะท่องเที่ยวบางกลุ่มยืนจับกลุ่มกัน บางกลุ่มเดินไปรอบๆรถ ว่ามีสิ่งผิดปกติบนถนนหรือข้างทางไหม ปรากฏว่ามีคณะท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง เดินมาด้วยอาการตกใจ แต่ก็ไม่พูดอะไร เพราะเขาเดินไป และไปเห็นข้อความที่เขียนว่าผู้สูญหายและมีรูปหญิงสาวอยู่ด้วย กลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นจึงบอกให้พนักงานขับรถ เรียกให้ทุกคนขึ้นรถ และบอกให้พนักงานขับรถรีบขับรถออกไป กลุ่มที่ไปเจอภาพหญิงสาวได้ตกลงกันว่าจะไม่เล่าให้คนในรถฟัง เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอาการกลัวขึ้นมา และจะทำให้การท่องเที่ยวนั้นจะไม่สนุก พนักงานขับรถได้ขับรถต่อไปจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ ฟ้าเริ่มสว่าง ในขณะนั้น พนักงานที่มากับพนักงานขับรถ ได้เล่าให้คุณเจนฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน รถทัวร์คันนี้เคยประสบอุบัติเหตุร้ายแรง และทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายคน เขาคิดว่าอาจจะเป็นวิญญาณที่ติดอยู่ในรถทัวร์ เพราะว่าผู้โดยสารคนหนึ่งที่นั่งอยู่ด้านหน้า กระเด็นออกด้านหน้าของกระจกรถ และก็เสียชีวิต ตั้งแต่นั้นมาก็มีคนพูดถึงรถคันนี้มาตลอด บางครั้งผู้โดยสารที่กำลังหลับอยู่ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง และผู้โดยสารบางคนก็เคยเห็นภาพหลอนๆในรถคันนี้ทำให้วิญญาณของผู้เสียชีวิตก็คงยังไม่ไปไหน เพื่อนร่วมทางได้ฟัง ก็รู้สึกกลัว ไม่อยากจะเดินทางต่อ แต่ก็ต้องทำใจ เพราะว่ารถเพิ่งจะเดินทางไปเที่ยว ยังไม่ได้เดินทางกลับกรุงเทพ